นิทานเรื่องสงครามเทพนิยาย ตอนที่ สามสิบห้า หลังจากที่วิหารโบราณเริ่มปลดปล่อยพลังงานออกมา ทีมสำรวจและนักรบต่างรู้ว่า พวกเขาเหลือเวลาไม่มาก ในการหยุดยั้งวิกฤตครั้งนี้ พลังงานจากวิหารทำให้ดินแดนเอเทอร์นิสสั่นสะเทือน เกิดแผ่นดินไหวและพายุพลังงานที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน การตัดสินใจครั้งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิต และการเสียสละกำลังจะเกิดขึ้น ท่ามกลางความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง เหล่าผู้นำและประชาชนต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยง หลังจากที่แผ่นดินไหวรุนแรงครั้งใหญ่ทำให้ประชาชนต้องหนีออกจากหมู่บ้านรอบวิหาร ทีมสำรวจที่นำโดยนักปราชญ์หลัก เอเทียน และนักรบผู้กล้าหาญ ไครอส ได้รวมตัวกันเพื่อหาทางหยุดยั้งพลังงาน ที่กำลังจะระเบิดออกจากศูนย์กลางวิหาร นักปราชญ์หลายคนเชื่อว่า มีเพียงวิธีเดียวที่จะปิดผนึกวิหารได้อย่างถาวร นั่นคือการใช้พลังชีวิตของบุคคลหนึ่ง ในการปิดผนึกพลังงานจากภายใน เอเทียน เราไม่มีทางเลือกแล้วใช่ไหม ไครอสถามขณะที่เขามองไปยังวิหารที่สั่นสะเทือน และมีแสงสีฟ้าสว่างวาบออกมาจากรอยร้าวของหิน เอเทียนพยักหน้า ใช่ เราต้องเข้าไปในวิหาร และใช้พลังชีวิตของคนหนึ่งในการปิดผนึก ถ้าไม่ทำเช่นนั้น พลังงานนี้จะปลดปล่อยออกมา และทำลายทุกอย่าง ไครอสและเหล่านักรบที่เหลือพยายามคิดหาทางอื่น แต่ทุกวิธีที่พวกเขาลองใช้ในการควบคุมพลังงาน กลับบ่ไม่เป็นผล พลังงานจากวิหารโบราณเริ่มแสดงอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกวินาทีที่ผ่านไปพื้นดินก็ยิ่งสั่นไหวรุนแรงขึ้น อาคารและสิ่งปลูกสร้างในระยะทางหลายกิโลเมตร เริ่มพังทลายลง ประชาชนที่ยังอยู่ในพื้นที่ต่างหนีตาย ด้วยความหวาดกลัว พายุพลังงานที่เกิดขึ้นทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างถูกพัดพาออกไป เหมือนเศษใบไม้ในสายลม เราต้องรีบแล้ว ไม่เช่นนั้นเอเทอร์นิตทั้งหมดจะกลายเป็นเพียงเศษซากแห่งอดีต เอเทียนพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหว แต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ เอเทียนรู้ว่าการเสียสละตัวเอง เป็นหนทางเดียวที่จะปิดผนึกพลังงานนี้ได้อย่างสมบูรณ์ เขาเป็นนักปราชญ์ที่ศึกษาเรื่องวิหาร และพลังงานโบราณมาเกือบทั้งชีวิต เขารู้ว่าพลังชีวิตของเขาจะถูกดูดซับไปในวิหาร ทำให้แหล่งพลังงานนั้นถูกปิดตายตลอดกาล ข้าอาสาเอง ข้าจะเป็นผู้ปิดผนึกพลังงานนี้ เอเทียนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ขณะที่เหล่านักรบและประชาชนที่เหลือเงียบไปด้วยความตกใจ แต่ท่านเอเทียน ไครรอสพยายามแย้ง พวกเราไม่สามารถปล่อยให้ท่านเสียสละเช่นนี้ได้ เอเทียนยิ้มเบาๆก่อนจะตอบ ข้าได้ศึกษาวิชานี้มาทั้งชีวิต นี่เป็นหน้าที่ของข้า ข้ารู้ดีว่าไม่มีใครสามารถทำสิ่งนี้ได้นอกจากข้า ข้าไม่ต้องการให้ใครต้องเสียสละในสิ่งที่ข้าตระหนักดีว่าข้าต้องทำ เอเทียนเดินตรงเข้าไปยังวิหาร เขาก้าวข้ามซากหินที่หล่นลงมา และเดินเข้าไปในใจกลางของพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาราวกับพายุ เมื่อเขาเข้าใกล้จุดศูนย์กลาง พื้นดินเริ่มสั่นแรงขึ้น และแสงสว่างที่แผ่ออกมาจากพลังงาน ก็เพิ่มความเข้มขึ้นจนแทบมองไม่เห็น ข้าอาจจะไม่ได้กลับออกมาอีก แต่ข้ารู้ว่าพวกเจ้าทุกคนจะทำให้เอเทอร์นิสเจริญรุ่ง และสงบสุขต่อไป เอเทียนพูดเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะหายไปในแสงสว่างของพลังงาน นักรบและประชาชนที่ยืนดูอยู่ข้างนอกวิหาร ได้แต่เฝ้ามองด้วยความเศร้าและเคารพ ขณะที่วิหารค่อยๆปิดผนึกลงอย่างช้าๆ แสงสว่างค่อยๆลดลงจนหายไปในที่สุด แผ่นดินหยุดสั่นไหว และพายุพลังงานที่เคยพัดโหมก็หยุดลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและความสงบที่กลับคืนมา เมื่อวิหารถูกปิดผนึกอย่างสมบูรณ์ ประชาชนที่หนีภัยกลับมาที่หมู่บ้านและเมืองต่างๆ เพื่อเริ่มการฟื้นฟูใหม่ พวกเขารู้ดีว่าการเสียสละของเอเทียน เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ พวกเขาตระหนักว่าการใช้พลังงาน และทรัพยากรธรรมชาตินั้น ไม่สามารถทำอย่างไม่ระมัดระวังได้อีกต่อไป สภาประชาชนจัดการประชุมใหญ่ เพื่อวางแผนฟื้นฟูเอเทอร์นิตใหม่ทั้งหมด พวกเขาเริ่มต้นด้วยการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืน และไม่ทำลายธรรมชาติ การปลูกป่า การสร้างเขตอนุรักษ์ และการพัฒนาระบบชลประทานใหม่ ที่ไม่รบกวนสมดุลธรรมชาติ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแผนนี้ พวกเขายังวางระบบการใช้พลังงานทดแทน ที่ไม่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของเราในอดีต เราจะไม่ใช้พลังงานโดยประมาทอีกต่อไป ข้าสัญญาว่าเอเทอร์นิตจะกลายเป็นดินแดนที่ยั่งยืนสำหรับคนรุ่นต่อไป หนึ่งในผู้นำสภากล่าวด้วยความแน่วแน่ ประชาชนทั้งหมดได้เข้าร่วมกันในการฟื้นฟูเอเธอร์ พวกเขาปลูกพืชใหม่ เริ่มสร้างบ้านเรือนใหม่ และฟื้นฟูพื้นที่ที่ถูกทำลายจากแผ่นดินไหว และพายุพลังงาน ความร่วมมือระหว่างชุมชน และความมุ่งมั่นในการปกป้องธรรมชาติ กลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับดินแดนนี้ หลายปีต่อมา เอเทอร์นิตได้ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ เมืองใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมได้ถูกสร้างขึ้น พร้อมกับระบบการใช้พลังงานที่ยั่งยืน ประชาชนมีความสามัคคี และรู้คุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติมากยิ่งขึ้น พวกเขาได้เรียนรู้ว่าเทคโนโลยีและธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้ หากพวกเขารู้จักใช้มันอย่างสมดุล การเสียสละของเอเทียนได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานไปตลอดกาล ประชาชนได้สร้างอนุสาวรีย์ขึ้น เพื่อรำลึกถึงเขาในฐานะผู้ที่ได้ปกป้องดินแดนนี้ จากการทำลายล้าง และมอบชีวิตใหม่ให้กับเอเทอร์นิต ข้ารู้ว่าอนาคตของเราจะปลอดภัย ตราบใดที่เรายังจดจำบทเรียนจากอดีต และรักษาสมดุลที่เราได้เรียนรู้มา หนึ่งในประชาชนกล่าว ขณะที่เขามองไปยังดินแดนที่ถูกฟื้นฟูใหม่อย่างสวยงาม เอเทอร์นิตได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความมั่นคง แม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับความท้าทาย และความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงในอดีต แต่ประชาชนก็ได้เรียนรู้ที่จะปกป้องดินแดนของตนด้วยความรักและความเคารพต่อธรรมชาติ พวกเขาได้สร้างอนาคตที่ยั่งยืน ซึ่งจะส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อไป เอเทอร์นิตจะยังคงเป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรือง และผู้คนที่อาศัยอยู่ในดินแดนนี้ จะไม่ลืมว่าความสามัคคี และการปกป้องสมดุลของธรรมชาติ เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน